เสี่ยโบ๊ทโพสต์ทันที หลังพราวฟ้าภรรยาคนสวยตั้งครรภ์รับตรุษจีน เสี่ยโบ๊ทโปรโมเตอร์มวยชื่อดัง โพสต์ข่าวดีรับช่วงตรุษจีนภรรยาคนสวยตั้งครรภ์แล้ว วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสี่ยโบ๊ท ณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์ โปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงแห่งค่ายมวยเพชรยินดีได้โพสต์ประกาศข่าวดีช่วงวันตรุษจีนทันที เมื่อภรรยาคนสวยอย่างพราวฟ้า ดีกรีดารานักแสดงชื่อดังชาวไทย ได้ตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสี่ยโบ๊ทโพสต์ว่า ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ข่าวดีที่สุดในชีวิตต้อนรับวันตรุษจีน มังกรทองของพ่อและแม่มาละนะ ทุกอย่างเป็นไปตาม plan ฝีมือผมเองล้วนๆนะครับ แฟนมวยต่างเข้ามาแสดงความยินดีเพียบ จากนี้ต้องรอดูว่าลูกของทั้งคู่จะเป็นเพศหญิงหรือชาย